Samsung เผย One UI เจ็ด จะมีฟีเจอร์ Galaxy AI ให้ Galaxy A ได้ใช้งานด้วย ก่อนหน้านี้ทาง Samsung ได้จัดงาน เอส ดี ซี สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และได้ประกาศว่า One UI เจ็ด จะมาพร้อมกับ Galaxy เอส ยี่สิบห้า Series และจะเริ่มปล่อยอัปเดตให้รุ่นปัจจุบันในปีหน้าเช่นกันครับ ซึ่งหนึ่งในข้อมูลนี้มีข่าวดีสำหรับรุ่นกลาง เพราะ Samsung ยืนยันว่า One UI เจ็ด จะมีฟีเจอร์ Galaxy AI ให้ Galaxy A ได้ใช้งานกันด้วยครับ ซึ่งในปีนี้ Samsung ได้เปิดตัว Galaxy AI มาให้ใช้งานกันเฉพาะรุ่นเรือธงอย่าง Galaxy S Series และ Galaxy C โดยฝั่งของ Galaxy A รุ่นกลางก็เริ่มมีบางฟีเจอร์อย่าง Circle to Search ไปแล้วครับ แต่ใน One UI เจ็ด ฟีเจอร์ Galaxy AI มีให้มามากขึ้นบน Galaxy A ด้วยครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาทุกฟีเจอร์แบบรุ่นเรือธง แต่ Galaxy A ก็จะได้สัมผัสประสบการณ์ของ AI บ้างแล้ว โดยคาดว่า Galaxy เอ สามหก กับ Galaxy เอ ห้าหก จะเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้า จะเป็น สอง รุ่นแรกที่ได้ใช้ก่อนเลยครับ ส่วนรุ่นปัจจุบันก็มีแนวโน้มว่า Galaxy เอ ห้าห้า กับ Galaxy เอ สามห้า อาจจะได้อัปเดตตามมาด้วยครับ